Hot Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเวลส์พบกับเบลเยียมบอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท Hotspot แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท Hotspot เท่านั้นโรเบิร์ตเพจรักษาการเทรนเนอร์ทีมชาติเวลส์นะครับพาทีมแพ้ฮอลแลนด์หนึ่งประตูต่อสองในนัดที่สองเป็นการแพ้นัดที่สองในรอบห้าเกมนะครับความพร้อมในเกมนี้เพจต้องลุ้นความฟิตของแดนนี่วอร์กที่มีอาการบาดเจ็บนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกตอนครึ่งหลังนั่นเองก็อาจจะเป็นโอกาสของอดัมเดวิสหากมือหนึ่งอย่างเวนเฮนเนซี่ที่ไม่สมบูรณ์เช่นกันนะครับยังไม่พร้อมจริงๆส่วนตัวหลักนะครับที่ได้พักก่อนเกมไม่ว่าจะเป็นอีธานแอมพาดูเนโกวิลเลียมโจอันเลนอารอนแรมซี่และแกเรตเบลนะครับสตาร์กัปตันทีมก็น่าจะกลับคืนทัพปกติส่วนทางด้านทีมเยือนเบลเยียมนะครับโรเบโตมาร์ติเนสนะครับเทรนเนอร์ของทีมชาติเบลเยียมพาทีมระเบิดฟอร์มถล่มโปแลนด์หกประตูต่อหนึ่งในนัดที่สองนะครับเป็นการคว้าชัยนัดที่สองนะครับในรอบห้าเกมสภาพทีมเกมนี้มาร์ตี้ไม่มีปัญหารบกวนอะไรเพิ่มเติมนะครับขาดแค่โรเมลูลูกากูที่เจ็บข้อเท้าอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วส่วนการจัดทัพคาดว่าจะปรับพอสมควรนะครับพวกที่เป็นสำรองในเกมก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นวูดเฟดดีดิกโบยาตาทอการอาซานะครับและดิสเมอร์เทนน่าจะได้สลับออกมาสตาร์ทเช่นเดียวกับเลอันโดตอซ่านะครับที่ลงมาทำคนเดียวสองประตูแม้ว่าเกมประเดิมสนามนะครับจะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังแต่เกมล่าสุดของพวกเขานะครับก็สามารถกลับมางัดฟอร์มดุได้อีกครั้งนะครับเกมนี้ได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านดูเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในกลุ่มนี้และศักยภาพทีมโดยรวมนะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างเป็นรองพวกเขาอยู่พอสมควรเลยนะครับก็มองว่าไม่น่าจะเป็นงานที่ยากสักเท่าไหร่ที่จะได้ลุ้นนะครับว่าเบลเยียมบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับเวลพ่ายเบลเยียมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดแตกต่างกับแอดยังไงนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ